สวัสดีค่ะ วันนี้มื้อเย็นนะคะ ครูทัตได้ไข่มดแดงมานะคะ หลังจากที่ไป ได้ไข่มดแดงมาก็ได้เมนูหนึ่งเมนูนะคะ ก็คือ นะคะ แกงผักหวาน ป่าใส่ ไข่มดแดงใส่ปลาทูค่ะ มาดูวัตถุดิบนะคะ นางเอกเลยค่ะ นี่ค่ะ ไข่มดแดงนะคะ ไข่มดแดง ปลาทูนะคะ ผักหวาน ทีนี้มาดูเครื่องปรุงนะคะ มีอะไรบ้าง ในสูตรของครูทัตนะคะ ก็มีหอม มีพริกค่ะ มีกะปิ แล้วก็ มะขามเปียกนะคะ มีตะไคร้ทุบ แล้วก็ตัวนี้เป็น ใบ นางรักค่ะ แล้วสำหรับครูทัตจะเพิ่มความนัวด้วยการใส่คนอ1ก้อนนะคะ นี่คือเมนูของมื้อเย็น เดี๋ยวเราจะมาเตรียมเครื่องปรุงก็คือเอาพริก นะคะตำกับหอมกะปินะคะ แล้วก็จะแกงกันค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ นี่ค่ะ พริกตำเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะมืดหน่อยค่ะ กับข้าวเย็นนะคะ ใส่พริกที่เราตำใส่หอมกับ พริกกะปิลงไปแล้วนะคะ คนอตามด้วยคนอ1ก้อนค่ะ เพื่อเพิ่มความนัวนะคะ เป็นชูรสก้อนนะคะ ตามด้วย ตะไคร้ค่ะ เพิ่มความหอมนิดนึง แล้วก็ตามด้วยปลาทูที่แกะแล้วนะคะ ค่ะ ความเปรี้ยวเพิ่มไปเลยค่ะ แกงผักหวานจะแกงง่ายๆนะคะ เพราะเขาใช้ วัตถุดิบที่ง่ายๆมากนะคะปลาทูก็ ไม่ต้องใส่เครื่องอะไรมาก เพราะปลาทูความคาวเขาจะไม่มี ค่ะ เพิ่มมะขามเปียก เพิ่มความเปรี้ยวนิดๆนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะ สูตรของครูทัตเองค่ะ ทำแล้วติดอกติดใจกันทั้งบ้านเลยนะคะ เมื่อใส่แล้วก็รอให้เดือดสักนิดนึงนะคะ พอเดือดเสร็จเดี๋ยวเราจะใส่ ผักหวานลงไปค่ะ ตามด้วยผักหวานนะคะ นี่ค่ะ ผักหวานค่ะ ต้องขออภัยนะคะ มืดนิดนึง เย็นๆนะคะ ผักหวานก็ไม่ต้องไว้นานนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีเพื่อให้น้ำหวานเขาออกเราจะ ใส่ไข่มดแดงเป็น สุดท้ายแล้วก็วางค่ะ แล้วก็โรยด้วยใบนางรักนะคะ <coughs> อร่อย น้ำผักหวานออกแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็มาตามด้วยไข่มดแดงเลยนะคะ ไข่มดแดงลงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ผักหวานก็ยังเขียวๆอยู่เลยนะคะ นะคะ ใส่ไข่มดแดงปิดไฟแล้วค่ะ ตามด้วย ใบนางรักค่ะ เพิ่มความหอม นี่คือสูตรของครูทัตนะคะ ไม่ตายตัวสำหรับการแกง ผักหวานใส่ไข่มดแดง แล้วแต่ใครจะชอบสูตร บางคนก็ใส่กะปิ บางคนก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ แต่สำหรับครูทัตใช้กะปิค่ะ อร่อยเลยล่ะค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ